ก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Lekker 32 อีกแล้วนะวันนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องราวในรายวิชาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับ เปลี่ยนเรื่องกันบ้างนะครับ เราอยู่สังคมหลักมานานแล้วเนาะก็วันนี้นะครับจะพูดถึงพระพุทธศาสนาม.สอง นะครับซึ่งเนื้อหาที่จะพูดวันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนาในประเทศเพื่อนบ้านนะฮะก็ประเทศรอบๆข้างเรานี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นลาวมาเลเซีย อินโดนีเซียนะครับในแถบอาเซียนนะครับหลายๆประเทศนะครับเขามีพระพุทธศาสนาความเป็นมายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับแต่ก่อนไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับไปเลยครับไปครับ
เอาละครับวันนี้ก็เรื่องพระพุทธศาสนาในประเทศเพื่อนบ้านนะครับเราจะมาเริ่มต้นดูกันเลยนะครับว่าพระพุทธศาสนานะครับเข้ามาในแถบประเทศเพื่อนบ้านเราหรือในแถบที่เราเรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนได้ยังไงนะครับซึ่งในอดีตดินแดนของเราตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่าดินแดนสุวรรณภูมินะครับ ซึ่งที่มาที่ไปของศาสนาพุทธที่เข้ามาที่นี่ก็คือการที่มีการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่สามนะครับโดยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับก็ได้ส่งสมณทูต ก็คือทูตที่เป็นพระนะครับมายังดินแดนต่างๆก็คือกระจายออกไปจากอินเดียทั่วเลยนะครับโดยแบ่งเป็นเก้าสายเก้าเส้นทางด้วยกันโดยมีอยู่สายหนึ่งที่มาที่ ดินแดนสุวรรณภูมินะครับก็คือสายที่แปดนะครับมานะครับเป็นรถเมล์เลยครับสายแปดนะครับก็ส่งพระโสณเถระนะครับแล้วก็พระอุตรเถระมานะครับ ก็พระสองรูปนี้ครับก็ได้เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดน สุวรรณภูมิหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือที่เราเรียกว่าอาเซียนในปัจจุบันนะครับแล้วก็ทำให้หลายๆประเทศในอาเซียนเราในปัจจุบันเนี่ยมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาหลักของชาติเลยนะครับรวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขา มีความเป็นมาในเรื่องเกี่ยวกับว่าการศาสนาพุทธเนี่ยเข้าไปในประเทศเขาได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เอาล่ะครับเราก็เริ่มกันที่พระพุทธศาสนาในประเทศเมียนมาหรือพม่านะครับโดยในพม่านะครับช่วงแรกเนี่ยพระพุทธศาสนาก็จะเป็นนิกายแบบเถรวาทนะครับ เข้าผ่านมาที่เมืองสุธรรมวดีหรือเมืองสะเทิมนะครับซึ่งเมืองเมืองนี้จะเป็นเมืองของชาวมอญนะครับ และในช่วงสมัยของพระเจ้าอโนรธามังช่อนะครับกษัตริย์แห่งผู้กามก็ได้มีการนำพระไตรปิฎกนะครับและมีการนำพระสงฆ์มอญจากเมืองสะเทิมหรือสุธรรมวดีเนี่ยครับ กลับมาที่ผู้กามนะครับและทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยเริ่มมีความแพร่หลายและก็มีความรุ่งเรืองมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตามลำดับ และจนกระทั่งนะครับพม่าก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษช่วงยุคของการล่าอาณานิคมที่ชาวตะวันตกมาล่าอาณานิคมทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยตกต่ำในแง่ของการทำนุบำรุงนะครับแต่ว่าในด้านจิตใจของคนเขายังนับถือเหมือนเดิมแค่ว่าในช่วงนั้น เมื่อตกเป็นเมืองขึ้นปั๊บเนี่ยประเทศหรือชาติณขณะนั้นนะครับก็ต้องไปเรียกได้ว่าไป support รับใช้อังกฤษทำให้ประชาชนเนี่ยไม่มีความคิดถึงการจะไปทำนุบำรุงนะครับแต่ว่าก็ยังศรัทธาเหมือนเดิมนะครับและเมื่อเวลาผ่านไปครับพม่าก็ได้รับเอกราชจากอังกฤษนะครับในปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งเมื่อหลุดพ้นจากการเป็นอาณานิคมของอังกฤษแล้วเนี่ยพม่าก็ตกอยู่ภายใต้แกนนำของรัฐบาลทหารนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพม่าก็ได้มีการฟื้นฟูนะครับในเรื่องของพระพุทธศาสนาขึ้นมาทำให้พระพุทธศาสนาในพม่าเนี่ยกลับมารุ่งเรืองนะครับโดยในปัจจุบันนะครับก็มีประชาชนชาวพม่าถึงร้อยละแปดสิบห้านะครับที่นับถือศาสนาพุทธ อ่ะต่อไปนะครับก็เป็นพระพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นในประเทศกัมพูชานะครับ ก็ในกัมพูชาเนี่ยพุทธศาสนาเริ่มขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่แปดนะครับโดยพุทธนิกายมหายานเนี่ยเริ่มเข้ามาจากจีนนะครับผ่านเข้ามาที่อาณาจักรฟูนันซึ่งอยู่ทางใต้ของกัมพูชานะครับและต่อมาครับในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับทั้งพุทธนิกายมหายานและนิกายเถรวาทนะครับก็ได้รับการทำนุบำรุงให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับในสมัยพระเจ้าชัยวรมันนี้ก็พระพุทธศาสนาและประเทศชาติณเวลานั้นนะครับอาณาจักรขอมก็เจริญมากๆนะครับ จนเวลาผ่านไปครับพระพุทธศาสนาก็มีทั้งความรุ่งเรืองและก็ drop มาเป็นช่วงๆนะครับสลับกันไปกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งนะครับมาถึงเหตุการณ์เปลี่ยนผันสำคัญคือในสมัยที่มีการปกครองแบบคอมมิวนิสต์โดยการนำของกลุ่มคนที่ชื่อว่าเขมรแดงซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความโหดร้ายนะครับโหดเหี้ยมมากในการที่จะปราบปรามคนนะครับเพราะว่าการปกครองแบบคอมมิวนิสต์เนี่ย เขาจะ ถือว่าทุกคนเนี่ยต้องเท่าเทียมกันนะครับไม่มีคนมากราบไหว้กันนะครับห้ามกราบไหว้อะไรกันเพราะนั้นเนี่ยการบวชเป็นพระเป็นอะไรแบบนี้มันถึงได้ว่าเป็นสิ่งต้องห้ามและมันดูแบบว่าขัดกับหลักของการปกครองคอมมิวนิสต์ของเขานะครับ ก็ทำให้ศาสนาเนี่ยตกต่ำลงไปนะครับและจนเวลาผ่านไปนะครับในยุคปัจจุบันนะครับหลังจากที่สงครามกลางเมืองสิ้นสุดลงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ พระพุทธศาสนาก็ได้กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าฝ่ายเขมรแดงเนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับในการสู้รบสงครามกลางเมืองครั้งนั้นทำให้ พระพุทธศาสนาเนี่ยได้กลับมาเป็นศาสนาประจำชาติอีกครั้งนะครับโดยมีประชาชนเนี่ยนับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยมากกว่าร้อยละเก้าสิบห้าเลยนะครับต่อไปนะครับไปดูที่ประเทศลาวกันบ้างนะครับในประเทศลาวเนี่ยพระพุทธศาสนาเริ่มขึ้นในสมัยของพระเจ้าฟ้างุ้มนะครับกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านช้างนะครับได้สถาปนาพุทธนิกายเถรวาทนะครับโดยมีการอาราธนาพระสงฆ์นะครับจากกัมพูชาเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในลาวนะครับและหลังจากนั้นนะครับ สืบต่อมาในสมัยของพระเจ้าสามเสนไทยไตรภูวนาถนะครับได้มีการทำนุบำรุงศาสนาเป็นอย่างดีนะครับมีการสร้างวัดมีการส่งเสริมเรื่องการเรียนรู้เรื่องศาสนามากมายนะครับ และสืบต่อมายังสมัยของพระเจ้าชัยเทษฐาธิราชนะครับพระพุทธศาสนาก็เจริญถึงขีดสุดนะครับมีการสร้างวัดสร้างพระธาตุแล้วก็มีพระพุทธรูปที่สำคัญมากมายนะครับ และหลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับก็ถึงยุคตกต่ำของพระพุทธศาสนานะครับก็คือในช่วงที่เป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสก็คือเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนั่นเอง พระพุทธศาสนาช่วงนั้นเนี่ยเสื่อมโทรมลงมากและยังขาดการทำนุบำรุงอีกด้วยนะครับแต่ประชาชนก็ยังคงยึดมั่นและศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่ แต่เท่านั้นยังไม่พอเมื่อฝรั่งเศสออกไปนะลาวได้รับเอกราชแล้ว แต่ว่าลาวเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นแบบคอมมิวนิสต์ ซึ่งทำให้พุทธศาสนาเสื่อมโทรมยิ่งขึ้นเหมือนกับที่กัมพูชาโดเลย ก็คือรัฐบาลคอมมิวนิสต์เนี่ยลดความสำคัญของพระพุทธศาสนาลงเพราะมันขัดต่อหลักการปกครอง มีการห้ามทำบุญตักบาตรและก็ห้ามศึกษาเรื่องของพระธรรมด้วย จนเมื่อเวลาผ่านไปถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ สถานการณ์ทางการเมืองเริ่มคลี่คลายลง เพราะมีการผ่อนปลนมาตรการจากรัฐบาลคอมมิวนิสต์มากขึ้นทำให้ประชาชนเนี่ยกลับมานับถือศาสนาพุทธได้อย่างเสรีอีกครั้ง และมีการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา จนปัจจุบันนะประชาชนเนี่ยมีการนับถือศาสนาพุทธมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเลย ต่อไปก็เป็นในประเทศเวียดนามบ้างนะครับ ในประเทศเวียดนามเนี่ยพระพุทธศาสนาเริ่มเข้ามาช่วงเวลาประมาณพุทธศตวรรษที่แปด โดยคณะทูตจากจีนนำพระพุทธศาสนานิกายมหายานเนี่ยมาเผยแผ่ในเวียดนามนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยเวียดนามก็ได้มีพัฒนาการทางด้านพระพุทธศาสนาเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือต่ำลงไปนะครับเจริญรุ่งเรืองหรือตกต่ำเนี่ยตามประเทศจีนเลยนะครับในช่วงที่จีนนับถือลัทธิเต๋าลัทธิขงจื้อเยอะๆเนี่ยเวียดนามก็เปลี่ยนตามนะครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเอาจริงๆแล้วคือเป็นประเทศที่รับอิทธิพลมาจากจีนเยอะมากๆเลย แต่ช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญเลยคือนะครับสมัยที่เวียดนามเนี่ยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสเหมือนประเทศลาวและประเทศ ทำให้พุทธศาสนาเนี่ยมีการควบคุมการเผยแพร่มากขึ้นนะครับและพระพุทธศาสนาในเวียดนามเนี่ยก็มาเสื่อมที่สุดเลยนะครับในช่วงที่ว่าเป็นสมัยหลังจากจบสงครามเวียดนามเพราะสงครามเวียดนามเนี่ยเป็นสงครามระหว่างกลุ่มที่เชื่อในโลกเสรีประชาธิปไตยกับกลุ่มที่เชื่อในคอมมิวนิสต์นะครับแบ่งประเทศเป็นสองฝั่งทีนี้มีการสู้รบกันโดยปรากฏว่าฝั่งที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยชนะก็เหมือนกับลาวหรือกัมพูชาเลยครับพอคอมมิวนิสต์ชนะปุ๊บคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ลดความสำคัญของศาสนาลงนะครับทำให้ศาสนาเนี่ยเสื่อมลงแต่ในปัจจุบันนะครับเมื่อสถานการณ์เนี่ยคลี่คลายลงไปแล้วรัฐบาลคอมมิวนิสต์ก็มีการผ่อนปลนนะให้คนมีเสรีภาพในการนับถือศาสนามากขึ้นทำให้พระพุทธศาสนาในประเทศเวียดนามกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งต่อไปสุดท้ายนะครับก็จะพูดถึงทีเดียวสามประเทศเลยก็คือประเทศอินโดนีเซียประเทศมาเลเซียและก็ประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งสามประเทศนี้เนี่ยในอดีตนะครับเคยเป็นดินแดนเดียวกันนะครับก็คือพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาสู่ดินแดนเหล่านี้เนี่ยในช่วงพุทธศตวรรษที่สามนะครับพอช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสองเนี่ยก็เกิดมีอาณาจักรหนึ่งเกิดขึ้นมาชื่อว่าอาณาจักรศรีวิชัยนะครับซึ่งอาณาจักรนี้เนี่ยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากและอาณาจักรนี้เนี่ยได้ยึดถือศาสนาพุทธนะครับเป็นศาสนาหลักของอาณาจักรซึ่งวัดได้จากร่องรอยความเจริญนะครับโดยเฉพาะในบริเวณประเทศอินโดนีเซียนะครับมีสิ่งที่เรียกว่าบูโรพุทโธซึ่งเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์กลางของพุทธนะในอดีตของดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียวนะครับซึ่งอาณาจักรนี้นะครับก็อยู่ไปเรื่อยๆครับจนถึงประมาณพุทธศตวรรษที่สิบเก้านะครับอาณาจักรศรีวิชัยก็เสื่อมอำนาจลงนะครับทั้งในอินโดนีเซียและมาเลเซียนะครับผู้ที่มาครองเมืองหลังจากนั้นเนี่ยกษัตริย์สมัยหลังๆยุคหลังๆเนี่ยเขา ก็ยึดถือเอาหลักศาสนาอิสลามเข้ามาแทนที่นะครับทำให้ในปัจจุบันเนี่ยสองประเทศนี้นะครับก็นับถือศาสนาอิสลามเป็นศาสนาหลักนะครับแต่ว่าในอินโดนีเซียเนี่ยก็มีคนบางส่วนนับถือพุทธเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในเกาะบาหลีนะครับหรือในมาเลเซียนะครับก็ยังมีคนนับถือพุทธอยู่เหมือนกันก็คือคนที่เป็นคนเชื้อสายจีนนะครับก็จะมีคนนับถือพุทธอยู่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในมาเลเซียนะครับส่วนสิงคโปร์นะครับพูดถึงเป็นประเทศสุดท้ายนะครับเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่เรียกได้ว่าแยกตัวมาจากมาเลเซียในภายหลังนะครับซึ่งประวัติศาสตร์ก็คือเหมือนมาเลเซียเลยแต่สิงคโปร์เนี่ยจะต่างอย่างหนึ่งคือประชากรส่วนใหญ่เขาเนี่ยเป็นคนจีนนะครับเป็นคนที่มีเชื้อสายจีนอพยพมาอยู่เพราะนั้นในสิงคโปร์จึงมีคนเนี่ยนับถือพุทธนิกายมหายานเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
เอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็หวังว่าทุกคนคงได้รับสาระและความรู้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับไปแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ